การทำงานคือการเลือกจิตแบบหนึ่งไว้เป็นตัวคุณ จิตวิญญาณความเป็นนักดนตรี จิตวิญญาณความเป็นครู จิตวิญญาณความเป็นหมอ จิตวิญญาณความเป็นนักบัญชี จิตวิญญาณความเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และอื่นๆ ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยการคิดฝัน หรือทึกทักว่าตัวเองเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ต้องสร้างขึ้นจากการเฝ้าคิด เฝ้าลงมือทำภารกิจเสร็จสิ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระทั่งเกิดภาวะตกผลึก ทำได้ง่ายๆ ทำได้เร็วๆ กับทั้งรู้ลึกรู้จริง พอจะปักหลักอยู่กับความเป็นเช่นนั้นได้ ขณะที่ถ้าฝันเห็นตัวเองในกระจกเงา ก็มีเครื่องแต่งกาย หรือการกระทำในสาขาอาชีพนั้นๆ ขึ้นมาเต็มยศ และภาคภูมิพอจะเชิดหน้า มองเครื่องแต่งกายนั้นเต็มตา ไม่รู้สึกว่าไปขโมยเสื้อผ้าใครมาใส่ ความเป็นมืออาชีพจะทำให้คุณรู้สึกเต็มตัวอยู่ว่า ตัวเองเป็นอะไรอย่างหนึ่ง มีอิทธิพลทางดีกับคนรอบข้างแบบไหน ใครถามว่าทำงานอะไร หรือเป็นใคร แล้วตอบได้ทันที แบบเต็มปากเต็มคำ จากจิตเต็มๆดวงว่า เป็นนั่นเป็นนี่ อันนั้นคือเครื่องปรุงแต่งให้เกิดสติแบบโลกโลก อายุสติแบบโลกโลกขึ้นอยู่กับชั่วโมงการทำงานระหว่างวัน ซึ่งอาจรวมถึงการคิดนอกเวลางานด้วย จิตวิญญาณความเป็นมืออาชีพจะรู้ว่างานเกิดขึ้นในหัว ไม่ใช่ที่ออฟฟิศ การมีที่ตั้งของสติที่ชัดเจน มีผลให้ต่อยอดเป็นการปฏิบัติธรรมได้ดี ยกตัวอย่างเช่น เมื่อจะเจริญสติรู้ความไม่เที่ยงของภาวะทางใจ ก็สามารถดูเข้ามาข้างในได้ว่า ตั้งใจทำงานแบบไหน จิตก็แบบนั้น วันไหนโฟกัสกับหน้าที่การงานได้ดี วันนั้นจิตก็เป็นสมาธิ มีความรู้เนื้อรู้ตัวเข้มข้น เคลื่อนไหวหรือพูดจาตอบโต้สถานการณ์ได้คล่องแคล่ว แต่วันไหนโฟกัสหลุด วอกแวกกับเรื่องรบกวนสมาธิ วันนั้นจิตก็ฟุ้งซ่าน ไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัว ตอบโต้กับสถานการณ์ได้ไม่คม เป็นต้น ณ จุดที่เกิดสติรู้กายที่เคลื่อนไหวทำงานเต็มตัว และเกิดความรู้สึกในตัวตนเด่นชัด ณ ขณะนั้นคือการเห็นรูปจิตของความเป็นอะไรอย่างหนึ่ง เพื่อจะต่อยอดจากจุดนั้นเป็นการเจริญสติที่ก้าวหน้า ให้เห็นเข้ามาในตัวเองว่าจิตเป็นแบบไหน ก็เกิดการยึดจิตแบบนั้นเป็นตน เกิดความรู้สึกว่านี่แหละคือตนเอง ต่อเมื่อสังเกตอยู่ว่ารูปจิตอย่างนั้นความรู้สึกแบบนั้น มันคงที่อยู่ได้กี่ชั่วโมง ตื่นเช้ามายังเหมือนเดิมหรือต่างไป ผ่านวันผ่านเดือนจึงค่อยๆรู้สึกไปอีกแบบ คือความเป็นอะไรอย่างหนึ่งของจิตมันไม่เที่ยง ถ้าเห็นจนรู้สึกถึงความไม่เที่ยงได้บ่อยๆวันหนึ่งรูปจิตคมชัดวันหนึ่งรูปจิตพร่าเลือน ในที่สุดก็เกิดภาวะจิตตื่นขึ้นยอมรับความจริงว่า จิตวิญญาณของความเป็นอะไรมันสร้างขึ้นด้วยเหตุปัจจัยแวดล้อมเป็นวันๆหรือเป็นครั้งๆ ไม่ใช่ตัวตนที่มีอยู่จริงตลอดไป นั่นแหละการปฏิบัติธรรมเจริญสติของมืออาชีพทางโลก